ครับทุกคน ไม่ได้กินอะไร ไป ไปดีกว่าอยู่ด้วย ไปอะ เนี่ยมาด้วยโอ้ย ไป ผ่าน ปกติฉันตีก่อนด้วย มีเดียวเราตีก่อน ไป เพื่อนเพื่อนก็ดีแล้วก็ให้เพื่อนตีเดี๋ยวเราก็เพื่อนตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีเอ๊ะจะตีเพื่อนไป เจ๋ง โอ้ชิต นี่ เกมนี้ขึ้นโคตรยาก เนี่ยเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยว ได้เดี๋ยวก็ตกลงมาให้ดู ใหม่ เดี๋ยวก็ตกลงมาก็ออกเกมไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเดี๋ยวไปดูได้ที่ตอนท้ายนะครับ ผมได้ลงมาแล้ว เกี่ยวอะไรด้วยนะ ให้เราเล่นกัน ไม่ตกอีกแล้วตกตลอดเลยฮัลโหล ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว จะตีตัวอะไรกันเนี่ยตีไม่ได้อีก โอเคตีมาแล้ว กินได้ไหมนะ เราก็ได้เอาบีมาก่อนกินนี่สบาย โอเค ไปไป สบายแล้วเอาปีนี้จบคนที่ไหนไม่เป็นไรเพราะได้โทรศัพท์ ในความไรงี่เง่าทำโทรศัพท์แบบนี้สุด ตกอีกแล้ว นี่ครับชื่อคลิปนี่ อันนี้คือชื่อเกมที่ผมเล่นนะครับใครสนใจเล่นก็ไปเล่นเถอะเล่นโคตรยากเลย